คุณม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลหุ้นวันนี้แนะนำตัวไหนคะ
เอาเลยนะ
ค่ะเอาเลยค่ะพี่
ไม่รอด
<laughs> กำลังเด้งอยู่ <laughs> เอาละ
ตัวนี้ผมว่า
ค่ะ
นักลงทุนควรจะมีนะควรจะมีหุ้นตัวนี้เพราะพื้นฐานแข็งแกร่งมากๆ
ค่ะ ค่ะ
กำไรดีมากๆจริงแล้วก็ให้ในรายการหลายครั้งนะแล้วถ้านับดูปันผลตอนนี้ ผมว่าน่าจะปันผลติดอันดับต้นๆของตลาดที่ปันผลสูงในไตรมาสที่4เลย
ค่ะ
แล้วก็ราคาหุ้น ก็ลงมาย่อมาแล้ว
ค่ะ
ผมว่าน่าจะไปอ่ะผมดูหุ้นตัวนี้ในทุกมิติของพื้นฐานหรือกราฟเลยผมว่ามันก็น่าจะไปอ่ะมันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อู่เรือครับ
Asima เหรอ หุ้นอาซิมอะฮะ
นี่แหละ
เดี๋ยวดูนะพี่
กำไรไตรมาส 4ดีมากคือไตรมาส 3เนี่ย
<laughs> ที่หัวเราะเพราะว่า <laughs> โอ้มันบวกอยู่พี่
มา 600%นะ ใช่ไหมคุณมันว่าไงนะ
3% เนี่ย
เอาครับถามไปที่เขาเอา
เอา เอาเลยอ่ะน้องดูให้หน่อย
เพราะว่าปันผลเขาเนี่ย 9% นะคุณม่อน
ค่ะ
ปันผลสูงมาก
ไม่น่าเชื่อหุ้นตัวนี้จะปันผลสุดยอดที่ลิ่มทิ่มประตู
เพราะว่าเขาปันผลปีละครั้ง
ฮะ
ปันผลปีละครั้ง
ปีละครั้งใช่ไหมคะ
แล้วปีนี้เนี่ยกำไรเขาทุบสถิติฮะ
อุแม่เจ้า
แล้วมีงานในมือที่จะเซ็นเป็นงานหุ้นก้อนใหญ่ประมาณพันกว่าล้าน
ค่ะค่ะ
คือผมมองว่าตัวเนี้ย คือดูจากพื้นฐาน ควรอยู่ที่5 บาท
ค่ะ
ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ผมมองในหลายๆมุมแล้วก็กำไร
แต่ตัวนี้มันชอบเล่นแรงไปแรงพี่ไปก็ไปไม่สุดลงก็ลงตาย
ไปก็มันไม่สุดนะ
อืม
เพราะเราก็มีวิธีการดูก็คือว่า
ค่ะ
เราก็ดูยันไว้ที่แนวต้านเดิมไว้ก่อน
ค่ะ
3.76
3.76 ค่ะค่ะ
คนที่ซื้อตรงเนี้ยไปดูที่ 3.76 ตรงนั้นแบ่งขายครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าดูแล้ว 3.76 ไปถึงมันไม่ไปไหนต่อแล้วก็ขายหมด
อืม
แต่ถ้ามันทะลุ 3.76 นะครับมันไปละ
ฮะ
ตรงเนี้ยต้านตรงนี้สำคัญดู
อืม
3.76 มาหลายครั้งแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเลิกอะคะพี่
ก็ดูเราซื้อตรงนี้นะ
ค่ะ
3 จุดเอาประมาณ 3.7 แล้วกันนะ
เออ
เราก็อาจจะแบ่งขายมาครึ่งแล้วนั่งดูนั่งทำตาปิบๆดูมันหน่อย
ค่ะค่ะ
มันจะเป็นยังไง ผ่านไปสักวันสองวันถ้าเกิดมันไม่ไปเราก็ทิ้งแต่ถ้าเกิดมันผ่านใน
อืม
3.7 ขึ้นไปแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่าหุ้นตัวเนี้ย แรงเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าตัวเลขต่างๆมันดีมาก
ค่ะ
นะครับให้มันรู้ไป ว่า
ค่ะ
จะกักของไปทำไมหุ้นดีๆอย่างเงี้ย
อะ อะไรนะ
จะกักของไปทำไม
คน
แล้วถ้าเกิดเราย้อนดูนะคุณว่าเราย้อนดูกราฟย้อนหลังเลยอะ
อืม
ถ้าคนที่ถือหุ้นตัวนี้แบบใจเย็นนะครับ
ค่ะ
ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยเป็นเท่าตัวนะครับเพราะมันเป็นกราฟขาขึ้นฮะ
100% อืม
มันเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับแต่ว่าเราไปมองช่วงสั้นไง
ค่ะค่ะพี่
ถ้าเรามองช่วงยาวหน่อยเนี่ยผมมองหุ้นตัวนี้ยังไงเกิน4 บาท
อืม
มองช่วงเอาคุณมั่นลองดูกราฟย้อนหลังไป2 ปีเลยก็ได้จะเห็นว่ามันเป็นหุ้นขาขึ้นแต่ถ้าคนมันมองสั้นๆนี่มันทำไมมันไม่ไปสักทีแต่มองจริงแล้วมันเป็นหุ้นขาขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะพี่
มันยกฐานขึ้นทุกเดือนนะ
อืมอืม อ่ะตามลาก
ติดมือแล้วกันอะติดมือ Asima ไปตัว
<laughs> ขอบคุณ
นะ
ค่ะ
ของดีติดมือแล้วกันเอาปันผลก็ยังดี 9% หาไม่ได้ง่าย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ฝากตัวนี้1ตัวครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ